มา พร้อม นี่ เข้าแปลงใหม่10 ล้อยังสตาร์ทไม่ติดเลยนะ อ้าวมาแล้ว อ๋อมา ใกล้จะติดแล้ว ย้ายอีกหนึ่งแปลง ตู้ นี่ครับ มาแล้วมาแล้ว เอ้ยไป ลมแรงครับ เป็นชาวไร่รายใหม่ต้องดูแล บริการอย่างใกล้ชิด ไม่เคยปลูกอ้อยแล้วและที่นาด้วย ต้องมาคอยดูช่วยบริหารนะครับ เนี่ย พา ปลูกใหม่กลางนาเนี่ย เริ่มแล้วโอ้โห หลบหน่อยครับที่ฝุ่นมา อันนี้เนี่ย ทางยุบ เป็นที่นา หรือว่าปี ทางยุบอยู่ ก็ เป็นชาวไร่มือใหม่ก็จะปลูกเป็นเกาะเกาะหน่อย แต่นี้ปีหน้าก็เต็มพื้นที่แล้ว ก็ จะตัดง่ายขึ้นแปลงใหญ่ขึ้น ก็เล็งเห็นด้วยตัวเองว่า ถ้าปลูก แบบนี้เครื่องจักรทำงานลำบาก แล้วแรงงานคนก็หายาก ต้องพึ่งพาเครื่องจักรขนาดใหญ่ รถตัดคันนี้ น้ำหนักมา14 ตันนะครับ เนี่ย พื้นที่ยุบนิดยุบหน่อยต้องช่วยกันดูนะครับ เนี่ย เมื่อกี้ย้ายมาจากแปลงฝั่งนี้นะครับเนี่ยข้ามนามาเลย แต่ทำทางอ้อม เป็นชาวไร่มือใหม่จริงๆครับเพิ่งจะเริ่มทำอ้อย เนี่ย ปีนี้ก็เล็งเห็นว่าเป็นแปลงขนาดเล็กแล้วมัน ทำงานลำบากก็เลยปลูกต่อ จาก แปลงนาเป็นแปลงอ้อยทั้งหมดนี่พื้นนี้ก็จะเป็นพื้นใหญ่แล้วปีหน้าก็จะตัดง่ายขึ้นนะครับนี่ ก็ เสร็จตรงนี้ก็จะหมดห่วงแล้ว ตรงนี้ก็ยากถ้าเกิดฝนตกแล้ว เอาอ้อยออกยากลำบากนะครับ ก็เลยต้องเข้ามาติดตามดูอย่างใกล้ชิด เนี่ย ก็เดี๋ยวก็เดินไปคุยกับชาวไร่สักหน่อยแล้วก็จะกลับแล้วครับ แค่นี้นะครับ สวัสดีนะครับผม สวัสดีครับ